ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีตุลทุกท่าน ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนสิงหาคม ต่อจากนี้ไปดวงชะตาของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงและจะเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีชาวราศีตุลทุกท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ก็เข้ามารับฟังดวงของท่าน ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภและความรักในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น มีความโดดเด่นกว่าเดือนที่แล้วในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นท่านก็ได้รับบทเรียนกันมาแล้วว่าเป็นอย่างไร ในเรื่องของการงานช่วงที่แล้วถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ผ่านมานั้น ในเรื่องของการงานทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จบางทีก็โดนเอารัดเอาเปรียบทำอะไรก็มีคนรังเกียจอยู่ในช่วงก่อนนั้นทำงานก็ไม่มีความโดดเด่นอะไรทำไปก็ไปเรื่อยๆบางคนก็มีการท้อแท้เบื่ออยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของการงานทำงานก็ไม่พอเงินก็ไม่ค่อยมีในช่วงนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ตกอับอาภัพสิ้นดี ทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จทำบุญคุณคนก็ไม่ขึ้นในช่วงนั้นถือว่าดวงของท่านที่เกิด อยู่ในราศีตุลนั้นมีความลำบากและมีความยุ่งยากอยู่มากในช่วงก่อนนั้นทำอะไรก็ไม่มีและก็ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันมีการสะดุดมีการติดขัดหยิบจับอะไรก็ไม่เป็นเงินเป็นทองในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านจะไม่ค่อยดีสิ่งดีๆมักจะไม่ค่อยเกิดขึ้นแต่ต่อจากนี้ไปพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนสิงหาคมมานี้นั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาชาวราศีตุลในช่วงของวันที่17จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีสิงห์อันนี้จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกมากมายการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆชาวราศีตุลนั้นนับว่าต่อจากนี้ไป เหมือนกับท่านเกิดใหม่ท่านจะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งที่ดีๆโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านบอกได้เลยว่าการงานดีการเงินก็ดี ในช่วงต่อไปนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งที่มีดีเข้ามาหาท่านทำงานก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านอีกด้วยในเรื่องของการทำมาหากินนั้นถือว่าชาวราศีตุล จะไม่เดือดร้อนท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน บางคนที่ตกงานว่างงานก็จะได้งานทำในช่วงนี้ท่านเคยไปสมัครงานกับใครในช่วงก่อนนั้นก็จะได้งานในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงาน จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานใหม่ๆบางทีก็มีงานใหญ่ๆเข้ามาหาท่าน บางคนชอบในด้านของการรับจ้างก่อสร้างต่างๆในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านเป็นคนที่เรียกว่าทำอะไรก็มีคนคอยติดตามและมีคนให้กำลังใจท่าน ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นับว่าดวงของท่านนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของการเงินการทองท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็มีส่วนที่จะได้ ท่านอยากได้ของแพงๆไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าจะเป็นที่ดินท่านก็สามารถซื้อได้ในช่วงนี้ถือว่าการเงินนั้นมีความสำเร็จอย่างสูงในเรื่องของการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพื่อนฝูงก็จะนำโชคนำลาภนำพาให้ท่านนั้นไปได้ดีอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าการงานดีการเงิน ก็ดีมีตามมาชาวราศีตุลนั้นนับว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้สิ่งดีๆนั่นจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังทุกสิ่งทุกอย่างนั่นที่เรากล่าวมานี้ จะมีแต่สิ่งดีๆเราจะเอามูลความจริงเข้ามาพูดกันในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะประสบกับความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องหยิบจับอะไรก็มีคนช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านชาวราศีตุลนับว่าเป็นโอกาสทองของท่านแล้วท่านจะลงทุนอะไรในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก็สามารถลงทุนได้หยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยช่วยเหลือท่านถ้าหากว่าท่านลงทุนเกี่ยวกับการค้าขายท่านจะขายดิบขายดีจะมีกำไรที่เรียกว่าสวยงามไม่เคยคิดมาก่อนเรียกว่าเงินทองนั้นจะไม่มีการขาดกระเป๋าจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลจะมีแต่โชคมีแต่ลาภเข้ามาหาท่านในเรื่องของโชคลาภในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็เริ่มดีอีกเช่นเดียวกันโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดีหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองการเสี่ยงดวงนั้นอาจท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์หรือได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็เป็นไปได้บางคนร่ำรวยรวยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็มีบางคนนั้นร่ำรวยโดยที่เรียกว่ากระทันหันก็ว่าได้บางคนนั้นอยู่ดีๆก็มีเงินมีทองเข้ามาหาท่านบางคนนั้นมีโชคมีลาภอย่างมากบางคนได้มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษอีกด้วยบางคนก็มีโชคมีลาภมาจากตัวเลขหรือว่ามาจากความขวัญหรือว่ามาจากความมืดอันนี้ก็ถือว่าโชคใครโชคมันบางคนก็มีมากบางคนก็มีน้อยก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการงานก็ดีการเงินก็ดีจึงมีแต่ความสำเร็จเกิดขึ้นและมีความสุขอีกเช่นเดียวกัน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศี ตุลนั้นก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่ 22 นั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกรกฎ อันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรที่สูงที่ต่ำหรือว่าเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ให้ท่านระมัดระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวของท่านได้ถ้าหากว่าท่านทำเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ในท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวของเราหรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับเอกสารในเรื่องของการเซ็นสัญญาอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้าง ถ้าหากว่าเซ็นพลาดหรือว่าเราไม่ได้ตรวจสอบอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ในเรื่องของการเซ็นสัญญาในเรื่องของการหาเงินหาทองอันนี้ก็ถือว่าท่านก็พอจะมีช่องมีทางเล็งเห็นเงินเห็นทองในช่วงของวันต่อไปถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั้นจะไม่อาภัพจะไม่ตกอับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย การงานก็หาง่ายการเงินก็หาคล่องเพราะฉะนั้นท่านจะไม่หม่นหมอง ท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น สรุปโดยภาพรวมแล้วในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีมีงานทำอยู่ตลอด ในเรื่องของการเงินก็มีงานมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดเรียกว่าไม่ขาดมืออยากได้อะไรก็ได้ ในช่วงนี้เรามาดูในด้านของ สุขภาพกันบ้างว่าเป็นอย่างไรท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้จะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น โดยที่เรียกว่าท่านไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นไปได้บางคนก็เจ็บหัวปวดท้องบางคนก็เป็นไข้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของท่านอีกนั่นแหละและบางคนก็มีภูมิต้านทานที่ดีจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่สูงอายุอันนี้ต้องระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนในช่วงนี้ต้องคอยระวังอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันการใช้รถใช้ถนนหรือว่าจะออกไปเหนือไปใต้ เดินทางไปทางไหนก็ให้ท่านตรวจร่างกายเสียให้ดี ถ้าหากว่าร่างกายเราดีเราจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็จะปลอดภัยอยู่แต่ถ้าหากว่าร่างกายของเราไม่ค่อยดีอาจจะต้องตรวจสอบดูให้ดีเสียก่อนต้องไปพึ่งแพทย์พึ่งหมอให้ท่านทำการรักษาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจ็บป่วยนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่เรียกว่าเราไม่รู้ตัวก็อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันสองสิ่งสองอย่างนี้ในช่วงของกลางเดือนสิงหาคมชาวราศีตุลต้องระมัดระวังไว้บ้างในช่วงนี้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 25 จะมีดาวพระพุธนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีสิงห์อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆชาวราศีตุลนั้นจะมีโอกาสได้มีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนสิ้นเดือนสิงหานี้ท่านจะร่ำรวยโดยที่เรียกว่ากระทันหันก็ว่าได้หยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลจะทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องท่านหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุล ในช่วงต่อไปนี้ก็ให้ท่านทำบุญทำทานหรือว่าสร้างกุศลไว้บ้างจะเป็นการดีเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านนั้นให้มีความมั่นคงและมีความยั่งยืนตลอดไปก็ต้องขอขอบคุณ ที่ทุกท่านเข้ามารับฟัง คลิปของเราในวันนี้ท่านฟังกันแล้วให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี